ให้ความคุ้มครองสูงมากครับ เวลาเราทำประกันนะ เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังนะ เวลาเราทำประกันเนี่ย เราจะดูตรงไหนบ้าง ช่องแรกนะครับ ช่องแรกเลยซ้ายมือสุด ประกันเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3ช่องซ้ายกลางและก็ขวานะช่องซ้ายสุดนะครับ จะเป็นความรับผิดบุคคลภายนอก ก็คือข้อ 1.1 นะครับ ความรับผิดต่อชีวิตร่างกายอนามัย เวลาเราไปเฉี่ยวชนคนอื่นเขาจะดูที่หมวดนี้นะครับ จะคุ้มครองไม่น้อยกว่า 500,000 บาท เพราะว่ากฎหมายออกมาว่าทุกกรมธรรม์นะครับ จะมีความคุ้มครองไม่น้อยกว่า 500,000 บาท ประกันชั้น3ที่พี่ทัศน์ถามผมนะครับ ก็คือตรงนี้ครับ คุ้มครอง 500,000 บาท ข้อต่อไปนะครับ 1.2 เนี่ย เป็นหมวดของความคุ้มครองทรัพย์สินบุคคลภายนอก ของบริษัทอะไร อันนี้ของบริษัทชับสามัคคีประกันภัยนะครับพี่ ราคานี้ถูกที่สุดแล้วในทุกบริษัทนะครับ แต่ให้ความคุ้มครองเยอะที่สุด ต้องบอกแบบนี้นะ คุ้มครองสูงนะครับ ไปชนทรัพย์สินคนอื่น ไปชนรถเบนซ์บีเอ็มเสาไฟฟ้าบ้านเรือนร้านค้านะครับ คุ้มครองสูงสุด1 ล้านบาทต่อครั้ง ฟังไม่ผิดนะครับ นี่คือประกันชั้น3นะ ประกัน2บวกบางแคมเปญนะครับ ให้แค่600,000เอง อันนี้ผมต้องบอกก่อนนะ ผมไม่ได้เชียร์ขายเฉพาะบริษัทเดียวนะ บางท่านอาจจะไม่รู้จักว่าชับสามัคคีบริษัทอะไรวะ ไม่เคยได้ยินเลยคุณอุดมศักดิ์มีนะครับ ลูกค้าที่พูดแบบนี้นะ ถ้าอยากได้แบรนด์ดังราคาก็แรงขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ราคาประกันแต่ละบริษัทไม่เท่ากัน พี่ลองดูที่รูปที่ผมขึ้นให้เนาะ ที่ช่องดำนะครับ จะเห็นอยู่รูปที่ผมขึ้นให้แต่ละบริษัทราคาไม่เท่ากัน และมีประกันชั้น3ที่ให้ความคุ้มครองสูงถึง1 ล้านบาทอีกนะครับ ในหมวดชีวิตร่างกายอนามัยนะข้อแรก เวลาเราไปชนคนอื่นบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ จ่ายสูงสุด 500,000 บาทต่อคนอันนี้นะ แต่ถ้าเป็นอีกบริษัทหนึ่งนะครับ ที่ผมจะบอกเนี่ยที่ผมแนะนำอันนี้เนี่ยผมจะแนะนำลูกค้าก่อนเลย เพราะว่าคุ้มครองสูงถึง1 ล้าน 1 ล้านนี่ประกันชั้น1ยังไม่ให้เท่านี้เลยนะ ในหมวดชีวิตร่างกายอนามัยนะครับ อันนี้จะเป็นของบริษัทชมโปนะครับ ชมโปไทยแลนด์ชมโปเนี่ยเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่น คล้ายๆกับคุ้มภัยโตเกียวมารีนนะครับ คล้ายๆกัน IOE ประมาณนี้นะครับ เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่น ที่มาทำตลาดในบ้านเรานานแล้ว แต่เราจะไม่ค่อยได้ยินชื่อ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยโฆษณาด้านนี้ เขาจะดังเรื่องประกันอุบัติประกันเดินทางนะครับ พวกนี้เนาะ ประกันเดินทางเพราะเป็นแบรนด์เมืองนอก ให้ความคุ้มครองสูงถึง1 ล้านบาทนะครับอันนี้ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ในหมวดนี้นะครับ ช่องสุดท้ายนะ คุ้มครองคนในรถเรานะครับ บาดเจ็บเสียชีวิตเนี่ย100,000 บาทต่อคน ประกันตัวผู้ขับขี่ในคดีอาญานี่สำคัญมากเลยมีถึง300,000นะครับ อย่างที่บอกเนี่ยหลายๆท่านนะครับพลาดอันนี้นะครับ ของบริษัทชมโปเนี่ยราคา 2,500 บาท ผมพูดถึงรถเก๋งกระบะ4ประตูแล้วก็รถ SUV นะ แต่ถ้าเป็นกระบะแคบกระบะตอนเดียวนะครับ ถ้าเป็นของชับนะครับ ราคาจะ 2,700 แต่ก็มีถูกกว่านั้นอีกนะ ของอาริอาน 2,500 แต่ต้องเป็นทะเบียนต่างจังหวัด อย่างที่ผมบอกครับ แต่ละบริษัทเนี่ยราคาไม่เท่ากัน เงื่อนไขไม่เหมือนกัน มันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยต้องการแบบไหน เวลาผมเช็คเบี้ยให้ลูกค้า ลูกค้าถามมาถามประกัน ผมจะถามอย่างแรกเลย พี่เนี่ยใช้รถอะไรรุ่นไหนปีไหน ประกันของเดิมมีไหม อยากได้บริษัทไหนเป็นพิเศษไหม ผมจะถามแบบนี้เลย เพราะว่าอะไรครับ ผมอุดมศักดิ์ประกันภัยนะครับ เป็นนายหน้านะ ส่งงานให้ศรีกรุงโบรกเกอร์ ผมขายบริษัท ขายให้กับทุกบริษัทประกันนะ ต้องบอกแบบนี้ ผมไม่มีลูกรักลูกชังนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับ ลูกค้าอยากได้แบบไหน ผมจะแนะนำแบบนั้น แล้วก็เปรียบเทียบให้ฟังว่าบริษัทนี้ บริษัทนี้ บริษัทนี้เนี่ย ต่างกันอย่างไร